แทบไม่มีเลยเนี่ยจัน
อืม
ปกติหาของเพื่อนใช่ไหม
ใช่ จนเพื่อนจะหัวล้าแล้วนะเพื่อน
หาขนาดนั้นก็ไม่ไหวนะ
ก็มันมีแต่ตรงกลางอ่ะ คือคันๆอยู่ตรงกลางหมดเลยอะแล้วแบบ จะถามคันไหมมันก็คันคันตรงนั้นแหละตรงนั้น
คันคันทุกเส้นอะเอาจริง
เออ อุ้ยอันนี้เป็นแตกไปด้วยเห็นไหม
ๆอืม
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
คือขอแค่ได้กระตุกอะกระตุกปุ๊บคันหมดอะ
อืม จริงๆกระตุกเส้นไหนคันคันมันก็คันหมดอะแล้วแบบ
คันทุกเส้นอะ
อยู่แถวๆกลาง
ครับ
พี่เอ็ม
<laughs> เห็นละ
น้ำตายแล้ว
พี่เอ็มนอนทีหมดหมด <laughs> หมดกัน ต้องเป็นผมเพื่อนพี่อีกคนหนึ่งหืมหามันอะ เยอะมาก ต้องผมแบบผมมุกอะ
ๆอ๋อ
อืม พี่เห็นลายเส้นละแต่แบบ
พี่โอเขาไม่ใช่มาแนวแนวกับเราอะ
เออ อยู่ดีๆจะไปดึงผมน้องมันก็ไม่ใช่เรื่อง เห็นละคันมือน้ำไปไหนวะ
อืออือ
เออก็ว่าน้ำหายไปไหน หาผมคันไหมน้ำ ฮะ คือของจันไม่ค่อยมีอ่ะเอาจริง จริงๆผมไม่ค่อยมีเลย
ทำไมมันดูตัวเองมันน่ากลัวมากเลย นี่เดี๋ยวเขาลองตับของเขาเองให้
อืม บนบนจะมีไหม
เห็นไหม
มันมันไม่ใช่มันไม่ถึงขนาดแบบเป็นผมคันไง ถ้ามันแบบว่าไม่ไม่ได้แบบหน้าดึงจริงๆพี่ก็จะไม่ดึง
อืม
พี่สงสารผม มีเส้นบางบางอืม
เออพี่ พี่อันนั้นแหละพี่จันคัน
ไปไหนแล้วอ่ะ
อืม
คือคิวคืออะไรกด Slurpee ไปกินในส้วม
อืม
อืม จริงๆกด Slurpee ไปกินในส้วม ก็ดีนะ
แปลกดิ
คงอร่อยดีอ่ะ
กินอึผสมกันแล้วพี่เออ
จันมาหาพี่ต่อมา
อืมเขาก็ว่างแล้วแหละ
ไม่ค่อยมีเลยอะ แต่ดีนะ ถือว่าผมดีอยู่อะ
เดี๋ยวคอยบำรุงแล้วกันนะลูกนะ
เออไม่มีเลย
ตอนทำมาใหม่ๆแบบอืม
คือหายากมาก ผมยังดีอยู่น้องรอผมเสียแล้วมาใหม่ มามาหาหัวพี่ต่อมา คือมันเต็มกระดาษแล้วอะแต่พี่ว่าพี่ยังเขียนไม่หมดเลยอะพี่พลิกด้านได้ไหมอะ
เอาไงนอนอ้าปากกับเรานอนอ้า
อืม
พี่พลิกด้านเขียนต่อได้ไหมอะ
ปากกับเรา รูปอยู่ในโทรศัพท์อะ พลาดแล้วแหละ
อืมปั่นจะได้รวบรวมที
เนี่ย
วันนี้ครูมาช้าจังอะ
ก็เหมือนเมื่อวานอะ
เหมือนเมื่อวานแหละที่เราปล่อยปล่อยเราว่างตั้งนานอะ
หลับไม่ได้ด้วยไงประเด็นอะ
ทำได้
พี่ยังหลับเลยเมื่อกี้
ไม่อะคือหลับแบบสบายเหมือนเมื่อวานอะนอนอะไม่ได้ หลับแบบปูนอะ เอาให้นอนไหมอะ ไม่รู้อะเออ
ดึงมือให้หน่อยดิ
ดึงยังไง
ดึงไปข้างหลัง โอเค
กลับนะกลับแน่นๆ อืม
อ๋อ
แขนเราดังกรอบเอง น้ำมานี่หน่อย หนาว หนาว
What?
ขอจับหน่อย อย่าปล่อยนะอย่าปล่อย
จริงไหมจริงไหม
ไม่เอาละ คิดนี่ดีกว่า
เขาไม่ปลุกเราเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห ทิ้งบอมเนี่ย ถ้าเป็นสมัยฮิโรชิมานี่ญี่ปุ่นหายเลยนะเนี่ย
ใครกดมาแล้วไม่กิน
ไม่ขนาดนั้น
จัด
ไม่กด
พี่ภูมิปะ
ไม่รู้ พี่คิวเหรอ
ไม่เอากู
เขียนอะไรดีอ่ะ
อืมแป๊บนึงเนาะ
หกเลย
อืม พี่เขียนเยอะทุกอันเลยอะ
มันเสร็จตั้งแต่วันแรกที่เขาให้มาแล้วไง
ทำเหมือนเดิมเหรอ
อืมเสร็จหมดเลยแต่ว่าแค่ไอ้เกี่ยวกับตัวเองนี่คือมันค่อยๆเขียนไปเรื่อยๆอะ
เรื่องเรื่องเกี่ยวกับตัวเองอะเขียนเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะ
อืม
หาต่อ ถึงนะ
อืม เกาเกา ดึงแล้วไม่เกาคันนะ
ว่าอะไร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มาแล้วจ้ะ
โอ้โหนี่เราไอ้เบนี่จะเอาเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห
ต้องไปไก่มาปะ
โอ้
แล้ว
สวัสดีค่ะ
เซ็กซี่อ่ะ
ค่ะ
ทำแดน
มาสองคนเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
ออกกำลังกายกันนะ
อ่ะ
วิ่งให้เขาวิ่งหน่อยซิทอัพวิดพื้น
ไม่ต้องนำเนาะ
ไม่ได้นำสักครึ่งชั่วโมง
หรือให้นำไหม
เราเดี๋ยวไปนะชั่วโมงครึ่งก็พอนะเราอะ
ฮะ
เราชั่วโมงครึ่งก็พอ ใช่ไหม
ใช่
รายละเอียดละเอียด ไม่ต้องซีแล้วให้เราออกกำลังกาย
ให้เอาไงสรุปอะหมายถึงพี่พี่นำเนี่ยเหรอ บอกเขา
ไม่วิ่งให้เขาวิ่งให้เขา เราจะให้แบบเอาขาเกี่ยวกันแล้ว ซิทอัพแตะผลักขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม ผมยังไม่แห้งเลยบางทีกางเกงก็แน่นไปหรืออะไรไป
ความรักเช้าวันใหม่สดใส
อรุณเบิกฟ้า
ทุกคนดูยังไม่เช้า